บรรยากาศวันนี้ครับสวมาจาก มาจากการแต่งตั้งนะครับสองร้อยห้าสิบคน เราเอ่อคือคนหนึ่งคนนะฮะ คนหนึ่งคนแต่งตั้งสวได้สองร้อยห้าสิบคนขนาด ตอนนั้นเมื่อปีสี่สิบนะครับต้องใช้คนทั้งประเทศนะครับกว่าจะได้สวมาสองร้อยคน ครับซึ่งผมคิดว่าบรรยากาศมันคนละเรื่องเลยนะครับ
จริงๆแล้วคุณมานพเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้ที่จะเข้ามาเล่นการเมืองเห็นบอกว่าจริงๆมีความสนใจ ในเรื่องของการบ้านการเมืองมาแล้ว ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ครับคือคือผมทำงานด้าน ด้านชุมชนด้านสิทธิชุมชน เอ่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของความไม่เป็นธรรมเนี่ยคือ คือตั้งแต่เป็นนักกิจกรรมครับสมัยมัธยมสมัยเรียนอุดมศึกษานะครับแล้วก็สนใจงานนี้ตลอดนะแล้วก็ พอเรียนจบเนี่ยผมก็ไปทำงาน เอ็น จี โอ เลยนะ เอ็น จี โอ ด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมด้านความเป็นธรรมเนี่ยนะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยนะ แล้วผมก็อยู่ในในตรงนี้ครับอยู่ในท่ามกลางของ เอ่อ ของความไม่เท่าเทียมเราเห็นความ เอ่อเอาเปรียบเราเห็น การที่อำนาจรัฐหรือว่ากฎหมายที่มันไม่เป็นธรรมอะไรเนี่ยอยู่ตลอดครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเมืองภาคประชาชนครับแต่ว่าการเมืองในระบบเนี่ย เอ่อตัวเองไม่เคยคิดว่าจะเข้าไปทำงานการเมืองในระบบแต่พอมีโอกาสนะครับ การเกิดขึ้นของพรรคการเมืองที่มันเป็นพรรคที่ว่า มันอยู่มันอยู่ในใจและสิ่งที่เราจะเห็นพรรคอย่างนี้มานานก็คือพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นนะครับเปิดพื้นที่สำหรับคนที่มีความหลากหลายเปิดพื้นที่สำหรับคนที่มีความแตกต่าง เปิดพื้นที่สำหรับคนหนุ่มสาวและคนที่มีความฝันเนี่ยเข้ามาเนี่ยผมก็เลย เข้าเป็นคณะทำงานในการผลักดันให้มีพรรคเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีพรรคนะครับแล้วก็ร่วมจัดตั้งพรรค ประชุมใหญ่ครั้งแรกครับที่ธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ทำงานช่วยพรรคแล้วแล้วก็ถึงมาลงเป็นผู้สมัครนะครับในนามของพรรค อนาคตใหม่แล้วก็หลังจากยุบก็ ก็มาเป็นพรรคก้าวไกลนี่แหละครับ
ประชาชนในสมัยที่คุณมานพทำงานกับ เอ็น จี โอ หรือว่าองค์กร
ครับ
ต่างๆกับการเมืองในสภาที่คุณมานพได้สัมผัสณวันนี้ มีความเหมือนแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ผมผมว่าบรรยากาศตอนที่ผมทำงานการเมืองภาคประชาชนนะคือคือผมเนี่ยเข้าไปเรียน ปีสามเจ็ดนะฮะ คือช่วงนั้นเนี่ยผมอยู่ในบรรยากาศของการเรียกร้องให้มันมีรัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะครับ เราจะเจอบรรยากาศของการโบกธงสีเขียวนะครับสมัยนั้นนะครับว่าการเครือข่ายประชาชนพรรคการเมืองนะครับนักวิชาการกลุ่มต่างๆนะครับเรียกร้องให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือหลังจากมีเหตุการณ์พฤษภาทมิฬปีสามห้าเนี่ยนะครับคือกระบวนการการเรียกร้องให้มี รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยตอนนั้นคือบรรยากาศมันมัน มันมันหอมอบอวลด้วยกระแสของประชาธิปไตยแล้วผมเนี่ยคือผมจบ มาในช่วงนี้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยประกาศใช้พอดีนะครับเพราะนั้นคือบรรยากาศในการต่อสู้ในการทำงานทางประชาธิปไตยบนท้องถนนก็ดี ประชาธิปไตย ของภาคประชาชนก็ดีแม้แต่ในรัฐสภาก็ดีก็จะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่บรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะครับในในในช่วงขณะนั้นนะครับคือหลังจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับถูกรัฐประหาร ในปี สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาเลยในปี ห้าเจ็ด นะครับแล้วก็มีรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยผมคิดว่าบรรยากาศณวันนี้เนี่ย บรรยากาศของความไม่เป็นประชาธิปไตยเมื่อเทียบ เมื่อเทียบกับปี สี่สิบ เมื่อเทียบกับการใช้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยมันคนละบรรยากาศเลยนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็คือว่า กระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนการใช้อำนาจสิทธิ ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญแม้แต่สื่อแม้แต่ทุกวงการที่เกี่ยวข้อง เอ่อที่จะทำงานเกี่ยวข้องการเมืองภาคประชาชนหรือการเมืองในในสภาหรือทุกแขนงงานที่เกี่ยวข้องนะฮะที่ว่า เงื่อนไขในรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่มีความงดงามในทางประชาธิปไตยของทุกภาคส่วนเมื่อเทียบกับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นะครับขยับอะไรแทบไม่ได้เลยครับทำอะไรก็คืออยู่ในการ ควบคุมหรืออยู่ในโครงสร้างของอำนาจที่เราเรียกว่าอำนาจ ที่มาจากการ รัฐประหารเข้ามานี่นะครับสวรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นี่สวมาจากการเลือกตั้งนะครับ คือบรรยากาศของของปีรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยผมผมผมคิดว่า มันมีความอิ่มในแง่ของกระบวนการเติบโตของประชาธิปไตยกระบวนการเรียนรู้แล้วก็อย่าลืมว่า ช่วงปี สี่สิบ เนี่ยประชาภาคประชาชนนะฮะเป็นช่วงที่ได้ใช้สิทธิเสรีภาพ อำนาจของประชาชนได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตทางความคิดของกลุ่มเครือข่ายประชาชนไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายที่ดินเครือข่ายสมัชชาคนจนเครือข่ายทางประมงพื้นบ้านเครือข่ายป่าชุมชนภาคเหนือหรือว่ากลุ่มต่างๆกลุ่มเล็กๆกลุ่มอื่นๆที่เกิดขึ้นนะฮะที่ว่าการได้ทดลองใช้อำนาจของประชาธิปไตยความมีบรรยากาศแบบประชาธิปไตยเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นบรรยากาศที่ส่งให้เกิด
อืม
กระบวนการเรียนรู้กระบวนการพัฒนากระบวนการทำให้
อืมอืม
สังคมเนี่ยมันเดินเคลื่อนไหวไป แบบก้าวกระโดดนะครับแต่แต่บรรยากาศ
อืม
บรรยากาศวันนี้ครับสวมาจาก มาจากการแต่งตั้งนะครับสองร้อยห้าสิบคน เราเอ่อคือคนหนึ่งคนนะฮะ คนหนึ่งคนแต่งตั้งสวได้สองร้อยห้าสิบคนขนาด ตอนนั้นเมื่อปี สี่สิบ นะครับต้องใช้คนทั้งประเทศนะครับกว่าจะได้สวมาสองร้อยคน ครับซึ่งผมคิดว่าบรรยากาศมันคนละเรื่องเลยนะครับและเป็นบรรยากาศที่มีการรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ผ่านพื้นที่ต่างๆนะครับการรับหนังสือการ ออกทีวีดีเบตหรือว่าการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนเพราะมันมีมันมี บรรยากาศหรืออารมณ์ความรู้สึกนะครับว่ามันเป็นเรื่องของ สิทธิและเสรีภาพมันเป็นเรื่องของอำนาจและหน้าที่
อืม
ทั้งที่เป็นของประชาชน ทั้งที่เป็นของรัฐทั้งที่เป็นของ
ค่ะ
ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะ
คุณมานพอยากให้คุณมานพสะท้อนภาพณตอนนั้นในวันที่ ทำการเมืองภาคประชาชนยกตัวอย่างสักสักงานสองงานก็ได้ค่ะว่า พอบรรยากาศแล้วก็รัฐธรรมนูญเนี่ยส่งเสริมประชาธิปไตยอ่ะ มันทำให้เราทำอะไรได้บ้างแล้วผลลัพธ์ เวลาเราผลักดันอ่ะมันเกิดเป็นรูปธรรมอย่างไรบ้าง
ผมคิดว่าพอพอมันเขียนในรัฐธรรมนูญว่า สิทธิชุมชนนะครับถูกบัญญัติขึ้นมาผมจำได้คือตอนนั้นคือน่าจะเป็นมาตราที่
ค่ะ
สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นะฮะสิทธิชุมชนเพราะนั่นคือการเคลื่อนไหวเพื่อที่ประชาชนจะ พิทักษ์หรือว่าแสดงออกถึงสิทธิของชุมชนสิทธิของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ย มันถูกยอมรับหรือมันถูก
อืม
ทำให้มันมีพื้นที่ทางอำนาจจริงๆนะครับ
ค่ะ
การเคลื่อนไหวการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดพื้นที่ของศาลากลางหรือพื้นที่หน่วยงานหรือแม้แต่ รัฐสภาหรือทำเนียบรัฐบาลก็จะว่าการถูกมองเรื่องนี้การเคลื่อนไหวเรื่องนี้เนี่ย มันมันมีสถานะของ ความชอบธรรมมันมีความสถานะของของการมีตัวตนภายใต้กฎหมายนะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างตอนนั้นเนี่ยก็ การล่าล่ารายชื่อนะครับเพื่อเสนอกฎหมายตอนนั้นเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการลงรายชื่อ และเสนอกฎหมายก็คือเรื่องของพรบป่าชุมชน นะครับพรบป่าชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นเครือข่ายพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะฮะ
ค่ะ
ทั้งอีสานทั้งเหนือทั้งเหนือก็จะเยอะหน่อยทางภาคกลางภาคใต้นะครับตอนนั้นมันไม่มีมันไม่มีเอ่อเครื่อง เครื่องอำนวยความสะดวกอย่างนี้ครับมันก็มีแผ่นลิงก์ใช่ไหมครับมีแผ่นลิงก์ที่ติดเกี่ยวบ้างใช้โทรศัพท์บ้างแล้วก็เอ่
อืม
อเครื่องถ่ายเอกสารใหญ่ๆครับเราก็ยกเครื่องถ่ายเอกสารลงไปในชุมชนในหมู่บ้านนะครับประชาชนตื่นตัวรู้ตัวว่าอ๋อ ชุมชนที่ทำเรื่องเอ่อการจัดการป่าเพื่อที่จะพิทักษ์สิทธิชุมชนอะไรพวกนี้ก็คือว่า
อืม
มันเกิดกระบวนการของประชาชนว่าเอาเมื่อประชาชนมีอำนาจก็คือทำให้ กระบวนการประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการใช้สิทธิตัวเองตามรัฐธรรมนูญนะครับผมยกตัวอย่างกรณีป่าชุมชนที่เรา
ค่ะ อือฮึ
น่าจะเป็นกฎหมายฉบับแรกที่ประชาชนลงชื่อนะครับเข้าชื่อเพื่อเสนอกฎหมาย
อืม
ครับ
อืมค่ะแล้วทีนี้เห็นนอกนอกจากเรื่องของป่าชุมชนที่ณตอนนั้นในยุครัฐธรรมนูญ สี่สิบ เห็นว่าในปัจจุบันเองเนี่ยวันนี้คุณมานพเข้ามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วอยากจะผลักดันเรื่องของกฎหมายชนเผ่า
ครับ
อันนี้หมายความว่าไงคะ
ใช่ครับ คือ เอ่อเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าประเทศไทยนะครับมันไม่มีกลุ่มชนชาติใดชนชาติหนึ่งที่เป็นเป็นชนชาติที่เป็นเอกเทศเลยนะฮะ คือความคือความเป็น เอ่อรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเนี่ยคือเราต้องยอมรับประเทศไทยเป็น เป็นสังคมแบบพหุวัฒนธรรม
อืม
ครับ ถ้าผู้ฟังก็ได้ถ้าผู้ชมที่ดูรายการลองย้อนไปดูว่าตัวเองประมาณสัก ในครอบครัวตัวเองสักห้าอายุห้าช่วงอายุคนนะครับพวกเราเป็นเป็น
ค่ะ
เป็นเชื้อสายมาจากไหนก็คือถ้าไม่มาจากจีนก็มาจากมอญ มาจากเอ่อ เขมรมาจากเวียดนามมาจากกะเหรี่ยงมาจาก
อือฮึ
เออเยอะแยะไหมครับเราทรงดำ เราเทิงเรามีมีอะไรเยอะแยะครับหรือว่ามาจากมาลายูนะครับหรือบางที ที่มาไกลยังเป็นต้นสกุลใหญ่ของประเทศไทยเช่นมาจากเปอร์เซียอย่างเงี้ยครับตระกูลบุญนาคหรือหลายๆกลุ่มในประเทศไทยที่ว่าอันนี้ก็คือว่า
อืม
ซึ่งหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยดำรงอยู่ได้หรือว่าดำรง ภายใต้ข้อเท็จจริงที่ว่าเรามีกลุ่มชนชาติต่างๆอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างยาวนานเพราะนั้นก็คือว่าจะทำอย่างไรให้กลุ่มชนชาติที่อยู่ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มชนชาติดั้งเดิมหรือว่ากลุ่มชนชาติที่เป็นกลุ่มน้อยนะครับเขาได้มีพื้นที่ เกิดขึ้นนะครับจึงจึงจะจำเป็นจะต้องมีการรับรองสถานะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือว่า เนื่องจากว่ามันมีช่วงหนึ่งก็คือว่าช่วงของการการ การเอ่อ เรียกว่าลักษณะเป็นการสร้างประเทศแบบชาตินิยมนะฮะมันก็เลยกีดกันคนเหล่านี้ออกไปนะฮะว่าคนไทยต้องพูดไทยชัดต้องเอ่อนุ่งโจงกระเบนนะฮะทั้งที่เราไปดู
อือฮึ อืม
พื้นบ้านแต่ละพื้นที่ไม่ว่าเหนือใต้กลางอีสานนะครับมันยังมีความเป็นของ ความแตกต่างหรือความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นมากมายนะครับเรามีพี่น้องคนไทยเชื้อสายลาวที่เป็นภูไทยนะครับ เรามี คนกะเหรี่ยงนะครับตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ถึงเชียงรายเรามีพี่น้อง ลาหูเรามีพี่น้องลัวเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นแต่คนเหล่านี้นะครับเมื่อมีการ ขับเคลื่อนประเทศโดยใช้ใช้ชาตินิยมเนี่ยฮะ
อือฮึ
ความเป็นไทยเนี่ยความเป็นไทยถูกทำให้เป็นเหลือง หรือเพียงแค่แค่ไม่กี่เอ่อ ไม่กี่ชาติพันธุ์นะครับหรือว่าเหลือเพียงแค่หนึ่งเดียวนะครับ เช่นจะต้อง เอ่อจะต้องกินแกงกะทินะครับจะต้องใส่โจงกระเบนจะต้องพูดภาษาไทยจะต้องมีมารยาทอย่างนี้เนี่ย
อือฮึ อืม
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าถ้าเราบอกว่าคนไทยเนี่ยประกอบด้วยหลากหลายชาติพันธุ์นะครับบนพื้นฐานแนวคิดเรื่องพหุวัฒนธรรมเหล่านี้ คนเหล่านี้จะต้องได้รับการยอมรับเสมือนเป็นพลเมืองชั้นหนึ่ง นะครับที่ผ่านมาคือคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเป็น พลเมืองชั้นสองชั้นสามเพราะนั้นก็คือว่าทำอย่างไรภายใต้แนวคิดเรื่องของพหุวัฒนธรรมเนี่ย
ค่ะ
นะครับจะได้รับการยอมรับในภายใต้รัฐธรรมนูญอันนี้ประเด็นที่สองประเด็นที่สามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญนะครับในมาตราที่เจ็ดสิบนะครับได้พูดถึง เรื่องชาติพันธุ์ไว้ชัดเจนว่าจะต้องได้รับการ ส่งเสริมคุ้มครองปกป้องดูแลสนับสนุนเนี่ยชัดเจนนะครับ
อืม
แล้วก็ประกอบประกอบกับ เอ่อมาตราที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับพูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศการจะต้องมีกฎหมายต่างๆที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเพราะนั้น การผลักดันเรื่องนี้ในความเป็นจริงแล้วในรัฐธรรมนูญก็ระบุว่าจะต้องมีกฎหมายหรือจะต้องมีนโยบาย โครงสร้างอำนาจที่ชัดเจนว่าด้วยเรื่องของชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง นะครับซึ่งตอนนี้มีการเสนออยู่
อืม
สองประมาณ สามสี่ ร่างอยู่ครับ
ค่ะ ร่างที่ว่าเสนอนี่พอจะบอกได้ไหมคะว่าลักษณะที่เราเสนอเนี่ยเราเสนออย่างไรบ้าง
ครับผมก็คือว่าพรบพรบที่ว่าด้วยเรื่องของชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยตอนนี้มี
ค่ะเชิญ
มีคนที่เคลื่อนไหวอยู่ประมาณหลายหน่วยงานนะครับ ก็คือคนที่เคลื่อนก่อนก็คือสภาชนเผ่าพื้นเมืองซึ่งสภาชนเผ่าพื้นเมืองเป็นการรวมตัวของ
อืม
องค์กรประชาชนองค์กรชุมชนนะครับองค์กรภาคเอกชนนะครับไปตั้งเป็นสภาชนเผ่าพื้นเมืองขึ้นมานะครับจริงๆแล้วเขาพูดกันเรื่องนี้ตั้งแต่ปีห้าสามปีห้าห้านะครับคุยตลอดนะครับเขาใช้ร่างกฎหมายชื่อว่าสภาพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยครับ แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งครับที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับซึ่งจะต้องมีหน้าที่ในการทำข้อกฎหมายแล้วก็คือกระทรวง
อืม
พัฒนาสังคมและทรัพยากรมนุษย์นะครับหรือว่าพม.ได้มอบหมายให้กับ ศูนย์มนุษย์สิรินธรนะครับศูนย์ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับเป็นเป็นเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการยกร่าง นะครับอันนี้ก็ใช้คำว่าพรบส่งเสริม นะครับ ส่งเสริมและคุ้มครอง ชาติพันธุ์ ในประเทศไทยแล้วก็มีหน่วยงานในรัฐสภานะครับก็คืออนุกรรมาธิการชาติพันธุ์ครับ ซึ่งอยู่ในกรรมาธิการชุดใหญ่คือกรรมาธิการเด็กเยาวชนสตรี ผู้สูงอายุผู้พิการ
ค่ะ
กลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มี ความหลากหลายทางเพศนะครับอันนี้ก็ในส่วนของอนุอนุชาติพันธุ์เนี่ยก็ได้มีการยกร่างเหมือนกันนะครับ ชื่อคล้ายๆครับพรบ พัฒนาและส่งเสริมคุ้มครองชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองนะครับแล้วก็ในส่วนของพรรคก้าวไกลเลยนะครับจริงๆแล้วเรา
ค่ะ
เราได้พูดถึงเรื่องนี้มาตลอดนะครับตั้งแต่อนาคตใหม่ตอนที่ประกาศตัวว่า พรรคอนาคตใหม่นะครับมีกลไกที่ทำงานกับชาติพันธุ์และมีคณะทำงานที่ชัดเจนเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการผลักดันให้มีกฎหมายว่าด้วยเรื่องของชนเผ่าพื้นเมืองนะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ เท่าที่ทราบน่าจะมีอยู่สี่ร่างนะครับและมีความพยายามที่จะผลักดันให้กับพรรคการเมืองอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพรรครัฐบาลพรรคฝ่ายค้านพรรคอื่นที่สนใจเรื่องนี้นะครับร่วมกันผลักดันให้มันมีกฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งเข้าใจว่าการเปิดสมัยประชุมนะครับในวันที่
อืม
ยี่สิบสอง พฤษภานี้นะครับในในช่วงสมัยการประชุมหน้านะครับ ต้องมีการการหยิบยกประเด็นนี้ครับเพื่อที่จะนำสู่เข้าสภา
ทีนี้เห็นบอกว่าพรรคก้าวไกลแล้วก็กลุ่ม เอ็น จี โอ ต่างๆเนี่ยได้มีการพยายามพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่น หรือว่าคนอื่นที่อยู่ในสภา เขามี react ยังไงกับการผลักดันร่างกฎหมายชนเผ่าตรงนี้ เขาเขาพร้อมที่จะร่วมไหมคะ จากสภาพเป็นจริง
คือผม คุยในส่วนของสภาใช่ไหมฮะถ้าในสภาเนี่ยผมพยายามสื่อสารกับครับ เพื่อนสสนะครับที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับทำงานฝ่ายนิติบัญญัติด้วยกันเนี่ยว่าเขาเห็นด้วยอย่างยิ่งครับว่าจะต้องมีกฎหมายฉบับนี้ซึ่งในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับมันก็บังคับให้จะต้องมีกฎหมายฉบับนี้อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ อื ม
ในส่วนของเครือข่ายประชาชนเนี่ยเข้าใจว่าทั้งศูนย์มนุษย์สิรินธรนะครับทั้ง
อืม
กรรมาธิการ ชาติพันธุ์สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ทางสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะครับได้มีการจัดเวทีรับฟังความเห็นนะครับในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ มีการให้ความเห็นนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับของแต่ละส่วนที่อยากยกร่างกฎหมายฉบับนี้คิดว่าก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าในเนื้อหากฎหมายฉบับนี้เข้าใจว่ามีเนื้อหาหลักๆแค่สองส่วนนะฮะ ส่วนแรกก็คือว่ารับรองสถานภาพความเป็นชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง นะครับ ส่วนที่สองนะครับไปรับรองตัววิถีชีวิตนะครับตัวอัตลักษณ์
ค่ะ
ตัวตนหรือว่าพื้นที่ตัวเขตวัฒนธรรมพิเศษนะฮะตอนนี้เราจะใช้คำว่าเขตวัฒนธรรมเขตวัฒนธรรมเฉพาะก็ได้ครับแล้วแต่นะมันมีเนื้อหาแค่สองส่วนนะครับส่วนที่สามก็เป็นเรื่องคล้ายๆกฎหมายทั่วไปครับมีหน้าที่ในพอมีองค์กรและมีหน้าที่ในการ ประสานงานจัดเวทีสร้างความเข้าใจนะครับก็ในเนื้อหาใน ในร่างพรบทั้ง สามสี่ฉบับที่มีอยู่ตอนนี้ก็มีเนื้อหาประมาณสักสามประเด็นนี้ฮะ